สวัสดีอีกรอบค่ะรอบที่สาม <c oughs> มาแซบด้ยวยบัดรนี่ผัดกะเพารพาผัดกะเพราไข่ดาวนะคะกะเพราหมูสับไข่ดาวแซบคอ่อยหิวตำกล้วย กินเนาะไข่สอง้อยเพลินเพลิยนยานก็อิ่มย้ำหิวหิวพี่น้องเลยสั้นใส่เขา không ngọc lời Phóa em hỏi em kín em <laughs> จันนาเลิกจากไปโรงเรียนบ่แม่นจัดนี่เด็ก <c oughs> กระดาษมากแล้วรูมองแต่ว่าพัทนลูเวลาจะมองอื <c oughs> ้มตำปุยพี่น้องแซ่บ กล้วยใส้ตะไคร้อยากสองยางเฮ้ยกินมันสองยางหลดฟักบุ้งเอรอมาเดาจากแสบน้ำกัน 我太挺好

mình bang bạo đi. Ăn hảo một vầy thăm. Mắc nữa, mắc mùa thoát. Sì, thọt nữa. hết nữa thọt cà mày. hay... thế vào Tiếm nữa qua. ใคยบอกกินใคยบอกกินเนเพราะว่ามันเหม็นสาบน่นองถ้าได้กินเหม็นสาบก็กินเลยถ้าเกิดว่าเป็นลูกชิ้นที่ผสมแป้งที่บะหมี่กินเหม็นสาบโอเคอยู่แต่ถ้าได้กินเหม็นสาบเบาเลยจ้ะ

tầm quê hòm nơi bọt ngay lên tầm khác hơn đều to come to You can't. <Sorry. coughs> <laughs> ซื ee, but, thing. Thing ้อบอกนัดมาบอกนัดมาว่าส่มาตำตำสมตำยังใส่บอกนัดมานะโอุ้กคักแล้วว่าท่านในปอกอยู่สิปอก ี๋ยวจากว้ยระอะไรไปหน่อยไปกันเด้อยูดีมีแห้งเด้อคาะเด้อทุกคนกินเข้าก็แซ่บเฮ็ดยังก็มีความสุขนะคะโวราณสิเจอปัญหาอีกยังก็ให้ทุกคนใส่สติตัดสินให้มันเอ่อ คิดให้รอบครอบนะคะก่อนเหตุดอีกอย่างนะ่นะพี่น้องมีสติให้มันล,ลายๆนะคะเด้อเพราะว่าคนเท่าทุกคนอืมือละโมโหมันเป็นเรื่องที่บ่ดีดอกคะ่ะมีแต่เหตุเหตุเฮาเสียใจเย็นๆค,ค่อยค่อยคิดเอานะคะบพราว่าต่ปัญหาอีกอย่างกระตามเนาะพี่น้องเนาะ ค่เะเขามีสติคิดแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะคะถ้าบ่มีสติเฮ็ดยังขึ้นมากกับมีแต่เสียกับเสียเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุขหลายๆเ้ยค่ะเด้อสวัสดีค่ะแสบๆเด้อจ้าบ๊ายบาย